และตอนนี้นะครับเราก็ เอ่อใช้เวลาในการหาโรงแรมแล้วก็ได้โรงแรมที่สองในคืนนี้แล้ว เนื่องจากเราจะไป Columbia Picture สวนน้ำแต่ปรากฏว่าลืมไปว่าเขาปิดวันพุธวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องอยู่ที่พัทยาอีกคืนหนึ่งก็เลยต้องมาหาห้องพักนะครับ ก็ได้พักห้องพักแถวแถว ร้านอาหารที่เราเคยมาทานคราวที่แล้วที่เขาจะอยู่บริเวณที่ลาด ใกล้ๆกับเขาพระตำหนักนะฮะ คราวที่แล้วเรามากินร้าน Sky Gallery ซึ่งร้านอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ร้านอยู่ข้างหน้านี้ หน้าตึกนี้ คราวนั้นก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมาหาโรงแรมพักแถวๆนี้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ก็คือโอเค ก็ได้ที่นี่คือ Mountain Beach Resort นั่นเอง ตอนนี้ก็นั่งเล่นชิลๆสระว่ายน้ำ แต่สระที่นี่ปิดเร็วมากทุ่มหนึ่งปิดแล้ว คือต้องเลือกเอาว่าช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ จะมาว่ายน้ำหรือว่าจะไปเดินริมหาด ไปหา ร้านไปนั่งร้านอาหารข้างหน้านู้นดีไหม สระปิดเร็วมาก